Walking down the lonely road, memories in a heavy load.
วันนี้ศรีสุนทรมีดีจะมาบุกสถานที่จัดงานถนนสายผลไม้ศรีสุนทร ตั้งแคมป์ชิมผลไม้ใต้เสงดาวกันค่ะ งานนี้จะจัดในวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มากันได้ตั้งแต่เวลา สิบสาม นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกากันเลย กิจกรรมสายแคมป์แน่นๆ แนวการท่องเที่ยวเชิงเกษตร
Of the night, I will meet you again, my friend, in a place where time can bend. Hearts that break will start to mend.
ก่อนอื่นเรามาดูทางเข้างานกันก่อนนะคะ เริ่มต้นจากอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร มุ่งหน้าออกนอกเมืองทางไปสนามบิน ปักหมุดสี่แยกเขาล้าน เลี้ยวขวาขึ้นเขาไปควนตาแท่น ตำบลศรีสุนทร ดื่มด่ำกับบรรยากาศสองข้างทางอุโมงค์สวนยาง และเข้าสู่บรรยากาศการจัดงานริมภูเขา บรรยากาศสุดชิลที่สายแคมป์ต้องห้ามพลาด และแล้วก็เดินทางมาถึงงาน แนะนำให้มาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ เพราะแค่ทางเข้างานก็ว้าวแล้วกับซุ้มประตูขนาดใหญ่ รอทุกคนมาถ่ายรูปเช็คอิน ยังไงดีล่ะทีนี้ จุดถ่ายรูปละลานตาไปหมด จะไปถ่ายกับดอกไม้ก็กลัวต้นไม้จะน้อยใจ งั้นเหมาทั้งหมดไปเลยก็แล้วกันนะคะ โดยจะเป็นภาพมุมกว้างมุมสูง คือได้หมดทุกมุมทุกจุด แต่ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะคะ นี่เป็นแค่ทางเข้างานเท่านั้นนะคะ ด้านในมีเซอร์ไพรส์แบบที่ว่าร้องว้าว กี่ครั้งก็ไม่หายตื่นเต้นแน่นอน เป็นอะไรตามไปกันเลยค่ะ
Where time can bend, hearts that break will start.
และแล้วเราก็ได้พบกับจุดถ่ายรูปไฮไลท์ คือพระจันทร์ดวงโต ที่ใครมาแล้วไม่ถ่ายถือว่าพลาดมากค่ะ ถ่ายรูปจนพอใจแล้วก็ได้เวลาพบกับบรรยากาศงานสไตล์สายแคมปิ้ง ไม่ต้องไปไกลถึงเขาใหญ่ ดนตรีสดสุดชิลสายแคมปิ้ง มีผลไม้สดๆจากเขาพระแทว กิจกรรมทุเรียนนาทีทองลูกละ สิบเก้า บาท การแข่งขันประกวดราชาทุเรียนบ้านศรีสุนทร รวมถึงการประกวดภาพถ่าย มีร้านค้าอาหารเครื่องดื่มจากชุมชนกว่า เจ็ดสิบ ร้าน ช็อปผลผลิตทุเรียน และผลไม้อื่นๆแบบเจ้าของสวนมาเอง พร้อมกิจกรรมสนุกๆอีกมากมายในรูปแบบของชาวศรีสุนทรค่ะ
Softly calling crystal clear. Hope that
อย่าลืมมาพบกัน สิบสองถึงสิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบสาม นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา ที่อุโมงค์สวนยางควนตาแท่น ใกล้สี่แยกเขาล้าน หมู่ที่สอง ตำบลศรีสุนทรค่ะ
Hearts that break will start to mend. I will meet you again. Oh, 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 oh.